รู้ไหมครับว่าช่องนี้คือช่องอะไร
Nope.
ผมจะมาเล่าเรื่อง ช่องสิงโตเดอะฟาร์มแฟมิลี่ เกิดขึ้นได้ยังไง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนครับ
Hey girl, you feel me? คำคืนนี้มันหนาวเหลือเกินต้องการให้ใครสักคนมากอดไว้ Girl, I'm so lonely. Baby girl, so let me touching on your body. Baby, just you and me. We both on the floor. Baby girl, you got me crazy. แค่นี้คงไม่พอ Girl, I need some more. Oh, you just open the door. อย่าปล่อยให้ต้องรอไปนานกว่านี้ Let me, let me, let me, let me Let me, let me, let me, let me เพียงแค่เธอนะ hit me up, up, up all night. Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh, 'Cause all I want is you. I'm gonna make you staying up, up, up all night. Oh baby girl, we gonna fuck, fuck, fuck all night. I'm gonna make you scream like ooh, 'Cause all I want is you. Yeah. อีกไม่นานแล้วมันก็เช้า let you go And we go another round with the flow. I got some dope, you better know. Man, I got demon in my soul. ฉันก็รู้ว่าเธอต้องการอะไรเธอไม่จำเป็นต้องอธิบายเพราะว่าฉันเองก็พอเข้าใจที่เธอโทรใครจะบอกว่าฉันนั้นอันตรายแต่ว่าฉันไม่ได้อันตราย You baby girl, let me grind in my zone, high in my zone. ฉันเองก็รู้ว่าฉันมันยาก
รู้ไหมครับว่าช่องนี้คือช่องอะไร
Nope.
ช่อง สิงโตเดอะฟาร์มแฟมิลี่ วันนี้เพื่อนช่องสิงโตเดอะฟาร์มแฟมิลี่ก็ สวัสดีครับ วันนี้นะเพื่อนผมจะมาทำรายการ สิงโต เดอะฟาร์มแฟมิลี่เล่าเรื่อง อี พี ที่หนึ่ง โอเคเพื่อนๆ ผมก็จะมา เอ่ออันนี้อาจจะเป็น ความคิดที่แบบว่า คือแบบว่าผมน่ะ จะมาเล่าเรื่อง อี พี ที่หนึ่งตอนนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องของอะไรรู้ไหมครับ
Nope.
ผมจะมาเล่าเรื่อง ช่องสิงโตฟาร์มแฟมิลี่ เกิดขึ้นได้ยังไง เอาแล้วไง ช่องสิงโตเดอะฟาร์มแฟมิลี่เกิดขึ้นมาเพราะว่า มันก็เป็นความคิดและไอเดียของผม ผมใช้เวลาสร้างมากกว่าห้าปี แล้วก็เปลี่ยนช่องไปประมาณสามช่องด้วยกัน ก็ช่องแรกนะเพื่อนๆก็เป็นช่องภาษาอังกฤษนะเพื่อนๆอริยพลภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ช่องที่สองก็เป็นอริยพลภาษาไทย ช่องที่สามมาเป็นช่องสิงโตเดอะฟาร์มแฟมิลี่ โอเค ก็ครบกันสามช่องแล้ว แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูนะเพื่อนๆผมขอแสดงนี่เลย ช่องสิงโตฟาร์มแฟมิลี่ เป็น ช่องที่สามนะ แล้วก็ ต่อไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูช่องที่สอง ช่องสิงโตเดอะฟาร์มเอ้ยไม่ใช่ช่องอริยพลเพชรดำดี ช่องที่สองและช่องอริยพลเพชรดำดี ภาษาอังกฤษช่องที่หนึ่งนะครับ โอเคเพื่อนๆก็คือผมนะเพื่อนๆก็เริ่มทำคอนเทนต์ช่องที่หนึ่งก็คือ แต่ว่าตอนนี้คอนเทนต์มันหายไปหมดแล้ว ว่าผมได้ทำการลบคลิปตรงนั้นออกไปแล้วก็คือ อันนี้เป็นคลิปไลฟ์สดทั้งหมดเลย จากช่องอริยพลภาษาอังกฤษนะ อันนั้นก็คืออืมเป็นช่องเก่านะเพื่อน ก็เป็นแบบไลฟ์สดนะเพื่อน แล้วเพื่อนผมก็ได้ไอเดียแบบว่าไลฟ์สดมาจาก คนคนหนึ่งนะ ก็เป็นไอเดี๋ยวผมจะไม่บอกชื่อนะแต่ว่าเป็นญาติผมเหมือนกันนะเพื่อน ก็คือตอนนั้นผมนั่งกินหมูกระทะอยู่นะ แล้วตอนนั้นนะเพื่อนๆผมนั่งกินหมูกระทะ แล้วเขาก็มาแบบว่าจะเอา ไอ้รูปภาพลงเฟซของเขา แล้วตอนนั้นผมก็คือแบบว่าเล่นกับญาติผมแบบสนุกเลย ก็คือแบบว่าเราก็ อืม เล่นไอ้แบบว่า อยากได้สัก พัน sub สองพัน sub สามแสนสี่ล้าน sub อะไรประมาณนี้ แล้วก็นั่นเลย อยากได้เก้าแสนอะไรคุยไปเลย แต่ว่าผมรู้สึกว่า พอตอนนี้นะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเล่นนะสนุกมากก็คือ มันก็จะเป็นไอเดียของผม ถ้าเรามาทำคอนเทนต์มันเป็นยังไง ก่อนแรกเลยเพื่อนๆ ผมถ่ายญาติผม แล้วญาติผมวิ่งหนี เพราะอะไรรู้ไหม เขาอาย ผมยังจำได้อยู่เลย แต่ว่าเสียดายนะเพื่อนที่ว่าคลิปเราโดนลบไปแล้วนะ เสียดายมากช่องแรก แต่ผมว่าถ้ามีคลิปหลงเหลือ ผมก็จะขอแนะนำฉายตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือถ้ามันยังมีภาพฉายอยู่ ก็หมายถึงว่ายังมีภาพหลงเหลือ แต่ถ้ามันยังไม่มีภาพฉายก็ไม่ ก็เอ้ยถ้าถ้ามันมีภาพฉายเฮ้ย ถ้ามันไม่มีภาพฉาย ก็คือมันไม่มีภาพหลงเหลืออยู่แล้ว นะแต่ว่าผมก็จะเอามามาให้บางส่วน เพราะว่าผมว่ามันยังมีอยู่บางส่วนนะจากช่องเก่า เป็นช่องแรกนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นไอเดีย นั่นนะ แล้ว พอผมกำลังจะทำคอนเทนต์สนุกสนุกจากช่องแรก แต่เพื่อนๆรู้ไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็คือแบบว่าตอนนั้นโทรศัพท์ผม ดับไปเพื่อน จากการที่แบบว่า ขี่รถไปแล้วก็มีอะไรนะ เอ่อ ผมขอเรียกว่าพาอะไรกันเลยเพื่อนๆนะครับ ที่ว่าผมจะไปตัดรำมันนะเพื่อนตัดชวบชวบตัดลำมันนะตัดลำมันที่แบบว่า เออมันเขาเรียกว่าเป็นลำมันนะ <laughs> โอเคเพื่อน การที่เราตัดรำมันอุ้ยมันร้อนจังเลย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนครับมันร้อนอ่ะมันร้อนอ่ะ โอเค เย็นขึ้นเยอะ เดี๋ยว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 เพิ่งนับเพิ่งนับ โอเคเพื่อนๆก็คือว่า หลังจากที่แบบว่าช่องสิงโตหรือฟาร์มเอ้ยไม่ใช่ช่องอริยพลเพชรดำดีเพื่อน ก็วันนี้เราก็ได้มาแบบว่า เอ่อคอนเทนต์สนุกสนานนั่นเพื่อน แล้วก็มีแบบว่า ให้เพื่อนได้รับชมแบบทุกๆคลิปทุกๆความสนุกสนานของเราเลย ก็คือช่วงนี้เพื่อนผมน่ะ อืม จะทำแบบว่า ช่องอริยพลเพชรดำดีนะเพื่อนๆก็เป็นช่องที่สองสำหรับ โอ้ยอย่าเพิ่งดับ ก็เป็นช่องที่สองสำหรับผมนะเพื่อนๆแล้วตอนนี้นะเพื่อนๆผมก็ เอ่อไม่ผมก็ทำคลิปอยู่ตรงนั้นนะเพื่อนๆทำอยู่ แต่จะไม่ทำบ่อยเพราะว่า ผม ใช้โน้ตบุ๊กทำนะเพื่อนๆนี่ก็คือโน้ตบุ๊กของผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกนะ นี่นี่คือโน้ตบุ๊กของผม นี่นะเพื่อนๆซึ่งช่องอารีพลเอ็มดีได้ถูกกู้ข้อมูลเข้ามาในเครื่องนี้ โดยมีรหัสอยู่ดังต่อไปนี้เลย ก็คือ ต่อให้ผมเอาไว้ยังไงก็ใช้ใช้การอะไรไม่ได้แล้ว แบบว่าเพื่อนเก้าร้อยคนนะ คุณมีผู้ติดตามเยอะด้วย สำหรับช่องเรา ก็คือตอนนี้เพื่อน ครับผมนะเพื่อนๆก็ ก็ขอบอกว่าช่องนี้มีคลิปหลงเหลือทุกคลิปเลยเพราะว่าคลิปนี้เราไม่ได้ลบออกไปนะครับ เรายัง เก็บ ไว้อยู่นะครับ สักประมาณหลายคลิปอยู่เลยนะเพื่อนๆเพื่อเอาไว้ให้ พวกเราได้ดูคลิป เออเก่าๆจากช่องอริยพลแต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อนะเพื่อนๆว่าสิงโตอัดคลิป เพราะว่า เออเราจะเอาคลิปแบบว่าเหมือนกันจากช่องโตฟาร์มแฟมิลี่แต่มันน่าจะมีคลิปคลิปหนึ่งนะ แต่ว่าผมว่านะผมไม่ทันได้ลง เพราะว่า เอ่อการใช้อินเทอร์เน็ตมันลงยากเพื่อน เพราะว่ามันอัปเดตช้า เพราะมันเป็นคอมนะเพื่อน ผมก็เลย เอ่อขอ อนุญาตนะเพื่อน เลื่อนไปกันที่ช่องสิงโตฟาร์มแฟมิลี่อันนี้ก็คือว่ายังมีคลิปอยู่ ช่องสิงโตฟาร์มแฟมิลี่นะ โอ้ยอย่าเพิ่งดับแม่ ช่องสิงโตเดอะฟาร์มแฟมิลี่นะเพื่อนก็คือตอนนี้เพื่อนโอ้ยเดี๋ยวมันขี้เกียจถืออ่ะ ทำไมมันขี้เกียจถืออ่ะมันคือไม้นะทุกคน โอ้ยมันมันถือยังไงวะเนี่ย โอเค เบล โอเคนะเพื่อนอืม มันเนาะ เอา โอเคเพื่อนก็คือตอนนี้นะ ก็คือตอนนี้ผมก็ แบบว่าเออมีความแบบว่า บันเทิงร่าเริงบันเทิงนี้นะเพื่อน คือแบบว่าคลิปของเราก็ คือแบบว่าผมก็ เออ ช่องตัว The Farm Family ก็เป็น ช่องช่องหนึ่งที่แบบว่าเป็นคลิปแบบว่าจากช่องพวกเรานะ ก็มีทีมงานมาถ่ายแล้วก็อะไรเยอะแยะมากมายเลย โอเค อันนี้เราไม่ได้ถ่ายเองนะ เราจะมีทีมงานนะ ส่วนอุปกรณ์การถ่ายทำหรือว่าเอ่อเกี่ยวกับไฟอะไรเนี่ยจะเป็นของ ช่องตัว The Farm Family เป็นเจ้าเป็นของเจ้าของช่องเลยนะเพื่อนๆก็คือมาจากบริษัทตัว The Farm Family นะ ก็ตอนนี้เพื่อนๆผมก็ ขอบอกว่าคลิปนี้ ขอให้มีสาระและความสนุกจุดเริ่มต้นของผม ก็ตามที่ผมบอก นะครับถ้าใครยังดูไม่ทัน ทันหรือว่าอะไรก็กลับไปย้อนดูได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้โกรธอะไร โอเคนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆ คลิปที่สนุกที่สุด ผมขอทำ challenge คลิปที่สนุกที่สุด ในตอนนี้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ก่อนอื่นเลย วันนี้ผมจะปิดคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ขอสวัสดีครับ ก็คือวันนี้นะเพื่อนๆ ผมก็ ได้ไอเดียมาจากประมาณนั้น โอเค ส่วน ผมลืมเล่าไปเลยนะ ก็คือผมจะปิดคลิปแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีแล้ว เดี๋ยวจะไม่ดับไปนอนนะ <laughs> ผมไปแล้วครับพี่น้องประชาชน ชาวแอฟริกันเกย์จะหนี โอเคแล้วเพื่อนผมก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้ ให้เพื่อนได้รับชม ทุกๆวันทุกๆคลิปแล้วก็ทุกๆความสนุกนะเออ ก็คือ ผมก็ กราบลาเพื่อนเพียงแค่นี้แล้วผมจะไปจริงๆแล้วนะครับโอเคครับ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปหน้าเลยนะครับ เพราะว่าคลิปของผม จะไม่ทำบ่อยนะครับ ไปกันเลยก็ดิแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกังให้พวกเราด้วยนะครับ ก็ได้นะครับ